Learn Thai happily.
สวัสดีครับ Hello everyone, this is Learn Thai Happily with me, Stang. If you would like to speak Thai like native speakers, you must watch this video because today I'm going to teach you about easy ways to say "I don't know" in Thai conversations. Firstly, I would like to start with ฉันไม่ทราบ ฉันไม่ทราบ ฉัน means I, ไม่ means don't, ทราบ means know. But ทราบ is always used in a formal language. You can learn how to say ฉันไม่ทราบ from these examples. คุณทราบวิธีการเล่นไวโอลินไหม คุณทราบวิธีการเล่นไวโอลินไหม ฉันไม่ทราบวิธีการเล่นไวโอลิน ฉันไม่ทราบวิธีการเล่นไวโอลิน คุณทราบ means do you know? วิธีการเล่นไวโอลินไหม means how to play the violin. ฉันไม่ทราบ means I don't know. วิธีการเล่นไวโอลิน means how to play the violin. คุณทราบวิธีการพูด hello ในภาษาไทยไหม คุณทราบวิธีการพูด hello ในภาษาไทยไหม ฉันไม่ทราบวิธีการพูดคำนี้ ฉันไม่ทราบวิธีการพูดคำนี้ คุณทราบ means do you know? วิธีการพูด hello means how to say hello ในภาษาไทยไหม means in Thai. ฉันไม่ทราบ means I don't know. วิธีการพูดคำนี้ means how to say this. ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน ฉันไม่ทราบว่าฉันอยู่ที่ไหน ฉันไม่ทราบว่าฉันอยู่ที่ไหน ตอนนี้ means now. คุณอยู่ที่ไหน means where are you? ฉันไม่ทราบ means I don't know. ว่าฉันอยู่ที่ไหน means where I am. If you would like to say "I don't know anything," you can say ฉันไม่ทราบอะไรเลย ฉันไม่ทราบอะไรเลย อะไรเลย means anything in English. คุณทราบชื่อลูกชายของมาลีไหม คุณทราบชื่อลูกชายของมาลีไหม ฉันไม่ทราบอะไรเลยเกี่ยวกับลูกชายของเธอ ฉันไม่ทราบอะไรเลยเกี่ยวกับลูกชายของเธอ คุณทราบ means do you know ชื่อลูกชายของมาลีไหม means the name of Mali's son ฉันไม่ทราบอะไรเลย means I don't know anything เกี่ยวกับลูกชายของเธอ means about her son คุณทราบวิธีการทำผัดไทยไหม คุณทราบวิธีการทำผัดไทยไหม ฉันไม่ทราบอะไรเลยเกี่ยวกับอาหารไทย ฉันไม่ทราบอะไรเลยเกี่ยวกับอาหารไทย คุณทราบ means do you know วิธีการทำผัดไทยไหม means how to cook pad thai ฉันไม่ทราบอะไรเลย means I don't know anything เกี่ยวกับอาหารไทย means about Thai food คุณทราบวิธีการพูดว่า thank you เป็นภาษาไทยไหม คุณทราบวิธีการพูดว่า thank you เป็นภาษาไทยไหม ฉันไม่ทราบอะไรเลยเกี่ยวกับภาษาไทย ฉันไม่ทราบอะไรเลยเกี่ยวกับภาษาไทย คุณทราบ means do you know วิธีการพูดว่า thank you means how to say thank you เป็นภาษาไทยไหม means in Thai ฉันไม่ทราบอะไรเลย means I don't know anything เกี่ยวกับภาษาไทย means about the Thai language. Next ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้ ฉัน means I ไม่ means don't รู้ means know in English. รู้ is always used in daily Thai conversation. You can learn how to say ฉันไม่รู้ from these examples. คุณรู้วิธีการพูดว่า สวัสดี เป็นภาษาอังกฤษไหม คุณรู้วิธีการพูดว่า สวัสดี เป็นภาษาอังกฤษไหม ฉันไม่รู้วิธีพูดคำนี้เป็นภาษาอังกฤษ ฉันไม่รู้วิธีพูดคำนี้เป็นภาษาอังกฤษ คุณรู้วิธีการพูดว่าสวัสดี means do you know how to say สวัสดี เป็นภาษาอังกฤษไหม means in English ฉันไม่รู้วิธีการพูดคำนี้ means I don't know how to say this word เป็นภาษาอังกฤษ means in English คุณรู้ไหมว่าคุณอยู่ที่ไหน คุณรู้ไหมว่าคุณอยู่ที่ไหน ฉันไม่รู้ชื่อสถานที่ ฉันไม่รู้ชื่อสถานที่ คุณรู้ไหม means do you know ว่าคุณอยู่ที่ไหน means the place where you are ฉันไม่รู้ means I don't know ชื่อสถานที่ means the name of the place คุณรู้ไหมว่าอาหารโปรดของเขาคืออะไร คุณรู้ไหมว่าอาหารโปรดของเขาคืออะไร ฉันไม่รู้เกี่ยวกับอาหารโปรดของเขา ฉันไม่รู้เกี่ยวกับอาหารโปรดของเขา คุณรู้ไหม means do you know ว่าอาหารโปรดของเขา means is his favorite food คืออะไร means what ฉันไม่รู้ means I don't know เกี่ยวกับอาหารโปรดของเขา means about his favorite food. Next ฉันไม่รู้อะไรเลย ฉันไม่รู้อะไรเลย อะไรเลย means anything. You can learn from them. คุณรู้ไหมว่าแฮร์รี่พอตเตอร์มีไม้กวาดวิเศษ คุณรู้ไหมว่าแฮร์รี่พอตเตอร์มีไม้กวาดวิเศษ ฉันไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์ ฉันไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์ คุณรู้ไหม means do you know ว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ means Harry Potter มีไม้กวาดวิเศษ means has a magic broom ฉันไม่รู้อะไรเลย means I don't know anything เกี่ยวกับ Harry Potter means about Harry Potter คุณรู้ไหมว่านางงามอินเดียเป็นผู้ชนะนางงามจักรวาล 2021 คุณรู้ไหมว่านางงามอินเดียเป็นผู้ชนะนางงามจักรวาล 2021 ฉันไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับนางงามจักรวาล ฉันไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับนางงามจักรวาล คุณรู้ไหม means do you know ว่านางงามอินเดีย means Miss India เป็นผู้ชนะนางงามจักรวาล 2021 means is the winner of Miss Universe 2021 ฉันไม่รู้อะไรเลย means I don't know anything เกี่ยวกับนางงามจักรวาล means about Miss Universe คุณรู้ไหมว่าในประเทศไทยมีกี่จังหวัด คุณรู้ไหมว่าในประเทศไทยมีกี่จังหวัด ฉันไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับประเทศไทย ฉันไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับประเทศไทย คุณรู้ไหม means do you know ว่าในประเทศไทยมีกี่จังหวัด means how many provinces are there in Thailand? ฉันไม่รู้อะไรเลย means I don't know anything เกี่ยวกับประเทศไทย means about Thailand. And ฉันไม่รู้จัก ฉันไม่รู้จัก ฉัน means I ไม่ means don't รู้จัก means know someone. You can learn how to say ฉันไม่รู้จัก from these conversations. คุณรู้จักครูสตังไหม คุณรู้จักครูสตังไหม ฉันขอโทษ ฉันไม่รู้จักเขา ฉันขอโทษ ฉันไม่รู้จักเขา คุณรู้จัก means do you know ครูสตังไหม means teacher สตัง ฉันขอโทษ means I'm sorry. ฉันไม่รู้จักเขา means I don't know him.
คุณรู้จักเพื่อนฉันไหม ลิซ่า คุณรู้จักเพื่อนฉันไหม ลิซ่า ฉันคิดว่าฉันไม่รู้จักเธอ ฉันคิดว่าฉันไม่รู้จักเธอ
คุณรู้จัก means do you know เพื่อนฉันไหม means my friend. Lisa means Lisa is a girl name. ฉันคิดว่า means I think. ฉันไม่รู้จักเธอ means I don't know her.
คุณรู้จักจัสติน บีเบอร์ไหม คุณรู้จักจัสติน บีเบอร์ไหม ฉันขอโทษจริงๆ ฉันไม่รู้จักนักร้องคนนี้ ฉันขอโทษจริงๆ ฉันไม่รู้จักนักร้องคนนี้
คุณรู้จัก means do you know Justin Bieber ไหม means Justin Bieber. ฉันขอโทษจริงๆ means I'm really sorry. ฉันไม่รู้จักนักร้องคนนี้ means I don't know the singer.
So I would like to tell you something. ฉัน means I in English, but ฉัน is always used by female or male speakers. But if you would like to say ผม ผม means I in English. ผม is used only male speakers. These are easy ways to say I don't know in Thai conversations. If you watch this video and you have any questions about them, you can leave your question in the comments. I'm willing to help you by giving my answer to make you understand more. Or if you would like to learn other topics about the Thai language, Thai culture, Thai people, or everything in Thailand that you want to know. You can leave your suggestion in the comment too. I will be your suggestion to make a video and teach you on my YouTube channel or other platforms. So you can learn Thai with me easily by subscribing my channel Learn Thai Happily. And don't forget to click the bell icon for getting the notification of my new video that I will post from Sunday to Friday. I would like you to learn Thai with me almost every day. ขอบคุณที่เรียนภาษาไทยกับผม พูดภาษาไทยกับผม และดูวิดีโอผม เราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
Learn Thai happily.